สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาตะลึงความสวยงามของเห็ดนางรมขอนนี่น้ำเอื่อยน้องเด้อจ้ะเด้อ
วันนี้น้ำกัน
เอื่อย เอื่อยก็ตะลึงน้องก็ตะลึง ต่างคนต่างตะลึงพูน่ะสาบลาบอยู่หมู่เจ้าโอ้โหงามคักงามแนวอุ้ยพี่น้องพี่น้องเจ้าเบิ้ง ยายจอย พูน่ะ พูน่ะ พุ่นพุ่นพุ่นบ่ได้มีซ้ำนี่เด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะหมู่เจ้าเบิ้งหมู่เจ้าเบิ้งเห็นบ่สาบลาบอยู่ป๊าดอีโท บักหมูบักแตง นี่มันบักแตงหมูฟังนั่นอีก
งามอีหลี้
เฮ ยงามค่ะ
เอิ้นคำสิบอก
เพียง
เป็นสั่นเป็นสั่นอยู่เนาะ
แม่นนี่ห้อยไอ้หยองเพิ่นมาเก็บ มื้อนั้นนี่ห้อยเพิ่นเก็บ
เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องอันใหม่เนี่ยมันเป็นตะเกิดเด้
บ่
จังไดจังพากันมาลักเกิดจังสิ
จังไดจังพากันมาเกิดเนาะพุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะเป็นสันๆอยู่พี่น้องงามคักงามแหน่
เอ้ ยเบิ่งเนี่ย
ข่อยกับเจ้าเนี่ยซอยกันเนาะเฮาหาวิธีมาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยกัน ว่าเดี๋ยวสิยกโต๊ะอันนี้มาให้น้องปีนเอามึงงามๆนี่
เจ้าก็ บ่ ก็สิบ่ปีนนำกันบ่เฮา ซอยกันเก็บหมดแล้ว
โอ้ยผมว่าปีโลดจ้า
ปาด เต็มขอนอยู่พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าเบิ่ง เอ้ยพุ่นน่ะ
ป้าพวกเจ้าแงจะพ่อเคล็ดละมื้อนี่
เอ้ย
บ่ให้แงได้จังได๋เบิ่งเห็ดเนี่ย
มาชมความงามมามาชมความงามของเห็ดนำกันก่อนสิพาเก็บ ชมแล้วก็เก็บนะจ๊ะเนาะ เอาแนวใดจะกระจัดการโหลด แนวใดข่อยกระฟินเบิดนั่นล่ะ
เนี่ยทำไมบ่ถึงน้องเลย ไม่น่ะเกินโควตาอีหลี
มัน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 บ่ถึงมันบ่บ่อันนี้
มันเกินนะน้อง
มันเกินบ่ เอาพี่น้องลุ้นนำกัน
มันอันนี้
ใหม่คือออนแน่แหละคือ <laughs> แข็งอยู่บ่
โอ้แข็งเด้อน้องเอ้ยแข็งผู้ใดให้บอกผู้ใด
โอ้อุ้ย บ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ
อย่าไปอย่า
เดี๋ยวค่อยไล่เก็บ
อย่าไปเศร้าขึ้นมา
ซอยคุ้มตา
เฮ็ดพังบ่นี่ไงไม่มันแข็งขนาดนี้น้องเอ้ย ผู้ใด
พูดน่ะพูดน่ะอุ้ย
โอ้โห โอ้ยอยากเศร้าขอโทษ
บ่ เดี๋ยวเขาค่อยเดี๋ยวเขาค่อยอันเก็บที่เดียวใหญ่ ต่อยก่อน เออเออ
เก็บตีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ย
ขั้นแข็งแท้เนาะ
ไปตะตีปัวปัวค่ะแก
จังสี่มันเข้าใจบ่เนี่ย
งามเพิ่นเออโอ้ยคือคืออยู่คืออยู่เออมีหอดงามพุ่นน่ะ
โอ้ย
คืออยู่คืออยู่ว้าว้เอากระตาหับก่อนนะ
โอ ย
กระตาหับกระตาหับกระตาหับพี่น้องพี่น้องพี่น้องเฮ้เฮ้เฮ้จังไดว้าว
เธอจังไดเธอไปจังได
พี่น้อง กระตาหับแต่ว่าขอโทษ เราบ่ลงกระตา กระตากระบ่มันถือห่วงมันถือห่วง ถือห่วงกระตา บ่แม่นว่าบ่ลงถือห่วง พี่น้องเขามานั่งจีบกันสองเอื่อยน้องพากันมาต่อเห็ด
พี่ได้กับพี่เขา
เอื่อยเดี๋ยวน้องเก็บออกจากหมองทางเอื่อยยืนกันเด้อเอื่อยสิเหยียบ
เออแฟนอยู่
แทนที่สิได้กินเห็ดงามๆไปสิมุนอุ้ยปุ้ย
ได้กินโจ๊ก
อืมได้กินโจกเห็ด ไม่เอานะโจกเห็ดนะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเก็บเห็ดก่อนมื้อเจ้าจะเฝ้าพากัน หลุ่นเด้อ ปีนั้นอันฝรั่งฝรั่งอัน ค้อนนี่ตั้งเป็นเนาะย่ามใดกับย่ามนั่น มีมีฝรั่งมาอยู่นี่ตลอดเลย
วิวเขา
วิวเนาะวิวเพิ่นเพิ่นก็มาเกิดอยู่ในวิวเขาเจ้าเลิศคัก
เอาพี่ไปตรงไหนเอาลงเขียนด้วยเอาไปเนาะ
เดี๋ยวถ่ายเอารูป เออสวยนำ เอาแล้วเอี้ยหึข่อยสิแล่นฮับ <laughs> ข่อยสิฮับตัวนี้
บอกเอี่ยบ่ให้ฮับน้องใช่ไหม
บ่
อู้ยจังได๋เนาะ
อยากฮับอยู่อยากฮับอยู่ อยากฮับอยู่อยากฮับอยู่อยากฮับอยู่
อยากได้โซนนอกจังเนาะ อู้ย
โอ้ยล้นมาก พี่น้องฮับ
โอ้มันก็น้ำก่อนบัด
ฮับฮับบ่ได้ดอกพี่น้องแตกเบิดกะสร้างแสบคือเก่า นี่ <laughs> ม่วนค่ะ มามา
วันวันนี้ไม่ทำได้กระมวลเด้อ
มาเฮ็ด ขอนนี่มายามได้กระมวลแต่กระมวลทุกขอนนั่นละ มวลแตกต่างกันออกไปเนาะใหญ่เนาะ
โอ้
นะเอ้ย ซาบลาบอยู่เนาะเอ้ยเจ้าก็อู้เจ้าเข้าใจหาใหม่มาเนาะเจ้าก็มีแหนงมีกิ่ง มีงาพุ่นน่ะ
มากินแหนงน้ำใหม่
พุ่นน่ะเพิ่นเอาได้เลยพี่น้องพุ่นน่ะ
มากินแหนงน้ำใหม่
พุ่นน่ะอีกหน่อยเดียว บ่ได้ก็สร้างมัน
นี่
สิเอาให้ได้วะติ
ถ้าได้แตะเราก็ต้องเอา
โอเค นั่นได้
เห็นไหม
เลิศ
มันใหม่มันคือจังยากกว่าเห็ดโอ้เอาคุณมันแล้วกัน
เอามา เอาเต้าสูงๆหน่อยก่อน แต่ข่อยแปลกใจอหย่างหูบ่ข่อยแปลกใจมื้อนั้นที่ข่อยมาเบิ่งว่ามื้อก่อนมันบ่มี ที่ข่อยแปลกใจนั่น แล้วมื้อนี้มันเป็นหยังมันคือมี ข่อยงงแฮง
แข็งแข็งเลยพี่น้องเลย
อันนี้ซูมซูมให้เบิ่ง ซูมให้เบิ่งใกล้ๆลงสู่สภาพเก่าก่อนพ่อแม่พี่น้อง
สู้หน่อย โอ้ยแข็งขนาดโอ้
ได้บ่ละเอียด ไม่แข็งบ่ อิหยังแข็ง
ทั้งทั้งใหม่ทั้งเห็ด
<laughs> แต่ลดลงง่ายอยู่ได้ล่ะ
มันจะแตกกันเราเสียดายเห็ดงามๆนี่
แตกบ่ เดี๋ยวค่อยๆเก็บกันเด้อกันนะ เดี๋ยวเศร้าเมื่อยคอก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บก่อน เก็บก่อนพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวเฮาสิหลงสนเฮา เก็บเห็ดงามๆก่อน
งามๆจะเก็บเป็นช่อเป็นช่อนะ
แม่มันก็อยู่สูงที่แรกว่าสิพากันเอาเก้าอี้พี่น้องผู้บ่าวผู้สาวเขามานั่งว่าสิหามเก้าอี้หมองหัน เขามานั่งก่อนก็เลยโอ้ยบ่กล้ามันมันมันบ่แม่นเก้าอี้เฮาเนาะ บ่กล้าเอ่ยกับเขา <laughs> บ่กล้าเอ่ย
ถ้าว่าอันนี้เนี่ยอยากไปยกโต๊ะแล้วมาเก็บเอา
อันใดคะ
เนี่ยเป็นเจ้าช่อเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวข่อยสิ เดี๋ยว
ต้องยกโต๊ะมาเก็บเอานี่
ยกโต๊ะยกขอนบ่
เอามองงามๆขึ้นมา
เอาเอามา
เดี๋ยวคนอื่นสิมาอย่างเดี๋ยวคนอื่นสิมาอย่างนั่ง
สิยกโต๊ะบ่ เอาเอาเราอยากเราอยากยกโต๊ะมาเก็บพูดถึงว่ายกโต๊ะมาได้มันบ่ได้เก็บแค่ช่อนั่นแต่มันได้เก็บทั้งหุ่น
เก็บเนี่ยเนี่ย
ฟังหุ่นนำ
ไปลองใส่นี่เก็บก็ต้อง
แมน เอ้ยสวยแล้วสิจัดนะสิยกซอย
มาแม่
เพิ่นหาวิธีการเพิ่นสิเอาเห็ดงาม
เก็บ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 งาม
เอา นี่เด้อนี่เด้อจังสี่เด้อ พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ นี่เด้อ นี่กระตากับห้องฮับยุงสี่ละจ้ะ
มันแน่นแน่นเด้
แน่นบ่
แน่นแน่นคักอีหลี
เนาะ อืม
ไอ้แหบมันนอกปัตตานีเฮ็ดงาม
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
หักออกแล้วบ่เป็นหยังบัดนี้แน่นแล้วต้นนั้นน่ะแข็งแรงแล้ว ได้แท้
ปาดโจ้ หยาบขนาดเลย
หรือว่าใส่ข่อยกระโดดรวบไปเลยบ่ <laughs> พี่น้อง โอ้โห
โอ้ยกันถ้าออกก็อีมานะนะ
เนาะ เฮาบ่ได้เอาเก้าอี้มาเนาะ
อืม
เฮาบ่มีหยังเลยบ่ในรถเฮาน่ะ
บ่
ถ้าไอ้หยองมาเนี่ยไอ้หยองเราเอาถึงเด้
ถึงกันแล้ว
มื้อนั้นเราก็เอาให้ข่อยอยู่เห็นบ่
โอ้ย
งามงามเอ้ยงามงามงาม พี่น้องเอ้ยอดทนนั่นอดทนเด้ออดทนนั่นอยากเบิ่งเฮ็ดงามนั่นอดอุ้ยเอ้ยได้เป็นช่อเลยตัวนี้ได้
เฮ้ ย
ได้เป็นช่อแน่ได้ได้
ขาแก
ได้ได้ทางนี้ละเออทางนี้เออหันละเออ
โอ้ย
อุ้ย ลุ่นคักพี่น้องลุ่นโตกง ลุ่นเอ็นข้อแข็งเลย้
อุ
อุ้ยได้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 แท้ได้พุ่นน่ะหล่นลงกระตาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ย เเพชร
อืมข่อยสิเอียงไว้จังซี่เด้อ ได้เอ้ยได้ได้ได้
อุ
อุ้้ยอุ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 ้ยกระตาล่องแล้วอุ้ยนั่น
ย อุ้ย
สุดยอดอีหลีเลย เดี๋ยวคอยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เดี๋ยวคอยเบิ่ง มันเจ้าได้เบิ่งแท้ล่ะ มันแล้วสิงามขนาดใด
โอ้ย
มันเหนียวอีหลีเนาะ
มันเหนียวนั่น
อืม อากาศมันร้อนนะมันเลยเหนียว ได้ได้เออได้ได้
อ๋อเอออืม แล้วก็เสียเหยียบ
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ว้าย
พุ่นนะยายจอย
จวดอีหลี
โอ้ยเอา เอาฉันข่อยจักรูปนะเอาสองสอนนี่
เอาเจ้ามานั่ง โอ้ยสุดยอดอีหลี จวดอีหลี
สีบ่ไล่นี่บ่เอาไล่ได้ดิ
โซ่เออจังสันเออนั่นแหละเออหันน่ะเข้าเข้าเข้ากันหันเมื่อกี้หันแบบเมื่อกี้เนี่ยเออเออโอ้สุดยอดโอ้ย สีกดสีขาวดิเนาะ
กดที่ว่องๆสีขาวน่ะ
โอ้สุดยอดเลยอุ้ยงาม อันนี้เข้ากันอีกแน่จังหน่อย
เนี่ย
เออ เวลากดมันบอกบอกกระพริบคือของใหญ่เนาะน้อง
บ่แต่มันติดอยู่
เอออันนี้เขาอีกเป็นเพิ่นเป็นปุ่มด้วย
นี่ยังสีบ่
ยุ่มเขาอีกยุ่มเขาจังสิ
เนี่ย
เมีย เออลิ้นเมีย
สั้น
เอออุ้ย <laughs> เลิศอันนี้เลิศคัก เลิศอีหลี อุ้ยเลิศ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 
งามค่ะ
หอมอีกหอมดูหอมดู
หอมหอมหอม หอมสุดยอด
เฮ้
หอม บ่ได้แก่นะคะมันแห้งแดดมันร้อน
ย มันแห้งจ้ะ สร้างว่าเป็นสีทองคักๆเนาะ
เนาะอาจนี่แค่ได้จังเหลืองแค่นั้น มันเหลืองทองเนาะอุ้ยเราเริ่มแล้วพี่น้องเราไก่สิกลายพันธุ์แล้ว <laughs> ไก่แล้วไก่สิกลายพันธุ์เป็นสีเหลืองทองแล้ว
ไก่จะไก่จะ เรือต่อ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยจะได้จะเอามือไปหับแล้วหับแต่ว่าบ่ได้เด้ เอามือไปต่อแบบว่าอันให้เรากระเด็นหนีนะแม่
โอ้ยเสียดายเฮ็ด เออคิดฮอดอายองเด้
เนาะขึ้นหอดไอ้สูงสูงสูงผู้ใดสูงสูงก็สร้างขึ้นหอดเบิดเลย
เออต้องไอแผ่นเหลือ
แม่นไอ้แพทย์เลย
<laughs> แผ่นเหลือขายาว
อืม
โอ้ยโอ้ยเสียดายเฮ็ดโอ้ย
มันเหนียวเนาะ
มันเหนียว แน่น แน่โอ้
เหนียวอีหลี เบิ่งห้อยเพิ่นเกิดติล่ะ
จวดเลย
เก็บก่อน
ผมสาด
เก็บก่อนคุณน่ะงามค่ะ งามเนาะ
เห็ดผมก็
งามพอๆกันกับมือนั้นเลยมือที่เฮาไปต่อยในขอนน่ะเฮ็ดที่เพิ่นขึ้นในขอนตั้งยืนต้นเพิ่นสิเป็นแนวนี้เนาะ
แม่น คนนึง อืม
เพิ่นสิออกสีแห้งๆจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้แบบว่า เราเราบ่ได้ซึมซับอุ้มน้ำไว้น่ะแหม
แม่นพวกเนี่ยก็เบิ่งแต่ขอนนี่
เออ แต่เราใหญ่ได้ขนาดนี้โอ้ยก็เลิศแล้วแล้ว
ทั้งใหญ่ทั้งงามเด้อ
แม่น
แต่ว่าเหนียวเหนียวเลยเกาะเป็น ผมก็เพิ่นจะเกิดอีหลีเพิ่นเกาะแน่นเด้
แม่นเกาะแน่นอิงติ่งเลย
ออกแม่แม่ล่ะออกแม่แม่
ออกแม่ออกอยู่ใหญ่ออกอยู่เออ ออกอยู่
ตำนี้ก็ฮับบ่ได้จอยเอ้ย
<laughs> ส่งศูนย์มาที่
สู้สิเจ้าของ
<laughs> ซ้ำนี่ก็หับบ่ได้ส่งศูนย์
เฮ็ดสีลายเอาละให้ มามาเฮามาแงะเอาซุ่มสูง
มามามานี่ จัดซุ่มสูงสูงเฮาตัวนั้นไอ้น้อยๆตัวน้อยตัวเนี้ยนั่นเอาไว้ให้เจ้ามาเล่ม
นี่ อือ นี่ป่ะอันนี้แบบ
เออเอาแต่ใหญ่ๆนั่น เนี่ยเอาอันนี้ซุ่มนี่เนี่ยเอาไว้ เอาแต่ที่เพิ่นใหญ่ๆนั่น
เอาไปแล้วเอาไปโอ้
โอ้ย
ยอย่าไปหับ มือค่ะ
นี่ยายจอยเอ้ย งามงามเอาเหลือหายเป็นสันๆอยู่พี่น้อง เห็ดแต่ละอันมันคืองามแท้เห็ดแต่ละช่อแต่ละขอนเนี่ยแหม สุดยอดความงามอีหลีเลย
อันนี้เราว่าไปจอดตุ๊กครับ
แม่นข่อยเสียหับทำทาหับช่อนี่ดู
ได้เอ้า
บ่ได้เสยแต่ว่าคันคันมือบ่ถือข้าวบ่แตกแบกวะ
เออ
เนาะ
แม่น
อันไปถือเพิ่นละส่งอยากแตก ปล่อยแล้วหล่นเลยเอ้ย อูดหับได้เสย <laughs> ยิ้ว
วันแล้ว เด็กสู้ฝีมือ
มาสิปล่อยให้เราหล่นแล้วเพิ่นหับได้พี่น้อง
ขี่มังยอง
เฮ้ยจะแม่นเราขากโอ้ยอันนี้เอากระตาห้อง บ่ได้เอากระตาห้อง พี่น้องเนี่ย ตาห้องนะจ๊ะ อืม ว่าเดี๋ยวเบิดแค่นี้เด้ออุ้ย้
โอ ย
อุ้ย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 ลงแล้วลง ลงกระตาพี่น้องอุ้ยสุดยอดเลยเนาะโอ้ยลงกระตาเลิศแห้งเลิ่งลงเอากระตาหับเอาเลยเนาะเนี่ยว้ายจังได้จังเด้งออก
อุ้ย อุ้ยเอ้า เป็นยัง ยังมาได้เลย
เฮ้ยเออจังได้จังเด้งออก
สอนอะไรอีกสอนอีกปะ
บ่บ่เอาไว้เอาไว้เพราะว่านี่มันมีหน่อยๆถึงบ่ล่ะตัวนั้นถึงอยู่บ่บ่ถึงก็เอาใหม่ไงไปหักใหม่ออกไป
ไปกันจะไปให้แบบ
ไปหักเอาใหม่ออกไปหักใหม่ออกสุดยอดเลย
ว่าไปเอาเดินนั้นมาเดินนั้นไปเก็บ
บ่ โอเค <laughs> คือแลนดีแหละโอ้ยพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ไหมอุ้ยสุดยอดเลยเฮ็ดไหมมีแต่งามๆหมู่เจ้าเบิ่งติล่ะงามคักอ่อนซ่อนเนาะซ่อนความงามของเห็ดไหมมื้อนั้นมากับแฟนได้หน่อยเดียวมามื้อนี้ก็เอื่อยเต็มเลยแหมแน่มาละซาบหลาบอยู่เห็ดมันออกคักออกแน่มันฮ้อนเห็ดและออกคักพุ่นนะอืมหมู่เจ้าสิว่าจังไดคะอืมสุดยอดอีหลีเนาะสุดยอดคักข่อยสิเอากระตาไปหับคือเก่า
ลงดอกยอดนี่โอ้ย
เออได้ได้เสยได้เสยได้ได้
โอ้ย
ได้ได้ได้พุ่นน่ะมืออาชีพทั้งคนต่อยทั้งคนหับเลย
ฝีมือเขา
ฝีมือฝีมือแห้ง
ได้เป็นชอบ
ล้นแน่ก็เป็นส่วนหน่อยแล้วสิสุดก็ได้เฮ็ดงามนะใหญ่เนาะ
โอ้ย
อู้บ่เป็นหยังส่วนหน่อยกูได้เพิ่นอุ้ยน่ะงามคักใหญ่เออจังซั่นละเอาซั่นละเออเออเอาเอา
โอ้ยแตกหักพังหมดน้องมัน
บ่ได้บ่
หยาบซะดิ
โอ้ยสองามคักข่อยอยากไปลาวลงเด้ข่อยอยากเอามือข่อยลาวลงแหม
แม่น งัดลงอีสี่เนาะคือสิครับ
เอองัดลงเลยงัดลงเลยแต่อยู่อุ้ยนั่นลงกระตาพอดีจังสั่นละเอียดเออเออนั่นอืมเป็นนั่งใด
อุ้ยง่ายใจง่ายเนี่ย คือมือโปใช่ปะ
ซุ่มนั่นเอาไว้พุ่นน่ะเอาแต่สูงๆแบบนี้เอาเด้อเก็บซุ่มนี้ก่อนเก็บให้เพิ่นลน
กูน่ะเสียงบ่หรอ
อุ้ยงาม <laughs> มันได้เห็ด
โอ้แล้ว
โอ้ ยเด้งออกจากมือเสยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมือเจ้าอย่าไล่ตาเดี๋ยวกล่อง
โอ้ย
<laughs> งักงักงักมือหนึ่งมือหนึ่งน่ะเน้นกระตามือหนึ่งเน้นกระตามือหนึ่งเน้นเน้นกล่อง
โอ้ย โอ้ย ออกไม่ใหญ่ไหมล่ะ
ออกมาแม่กระตาก็ล่อหับอยู่ได้ล่ะบ่ต้องน้อย
โอ้
เอานมหับเลยพี่น้อง บ่น้อนมโตกระเด็นหนีเลย
เก็บหับธรรมดาโลกว่าจำเอาเนาะเบา
บ่จำเอานมหับเลย ขอโทษนะกระเด็น กระเด้งหนีพร้อม
อุ้ยอยากได้เป็นช่ออุ้ยอยากได้เป็นช่อ
โอ้ยจังไดสิหับได้ล่ะเอ้ย ขอภาวนาขอให้เราลง ภาวนาขอให้เราลง ลงกระตา ลงเด้อลงเด้อลงลงลงแท้ลงมามามาว้าวนั่นลงเสย ลงเสย เลิศคักพี่น้องเอ้ย เลิศแห้งเลิศแห้ง เลิศเอ้ยบ่ได้บ่เป็นหยังตัวนี้
มันหน่อยพูดแล้ว
มันหน่อยมันหน่อย
โอเคเป็นยัง
เอาแต่ช่อเอาเป็นแต่ช่อเฮาสิหับเอาแต่ช่อช่อ ฮัดยายจอยข่อยละอ่อนซ่อนเห็ด สั่งมันเฮาเฮาบ่หับมันมันก็บ่แตกดอก เพราะมันบ่ได้เป็นช่อเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดพุ่นนะ เปลี่ยนกันบ่
บ่ พูดแล้ว เรามักเรามักเรามักแง่
เอาเรามาแง่ให้เราแง่ไป
มึงเบิ่งซ่อนนี่ซ่อนนี่
สิเตรียมหับ
อุ้ยอุ้ย
สิเตรียมหับจ้ะ
เสียงจาก โอ้
โอ้ยได้แท้ได้นั่นพี่น้องได้ ลงกระตา
โอ้
บ่ลงสองอันสองจีบ ระวังอันพิงเงียถึงตาเด้อ
มันบ่เป็นช่อเนาะ
อือนั่นเขากระตาเสย
หลงแล้ว
เอาดันนั่นนั่นบ่เป็นช่อให้เพิ่นลงไป
เฮ้ยเฮ้ย
พี่น้องรุ่นพี่น้องกันรุ่นข้อเอียงข้อเอียงข้อเข็ดน้ำกันนี่ล่ะ
โอ้ย บ่ได้เป็นช่อ
บ่เป็นหยังได้เฮาได้งามแล้วละเอียได้เสยลงกระตาพี่น้องลง
อุ้ย เอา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 เลย
เอามามามาเอาช้อนอีกมาโว้ยโอ้ยกระเด็นออกบ่เข้าบ่เป็นหยัง
ไอ้ มันอันนั้น
เอา
อยากกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยไปเด้อเดี๋ยวเก็บเห็ดออกจาก อันนี้ เก็บออกจากห้างพ่อพี่น้องเด้อ ไอ้สวยแล้วสิหลงเหยียบ บ่ได้ได้แต่เห็ดแต่หอดค้อนไม้ <laughs> ปีกไม้เห็นไหม
กราบมา
กาบไม้เออ เอินไปเอินมาเอินเป็นปีก ปีก ปีกไม้เพิ่นว่า
พูดได้ไหม
<laughs> คันปีกแป้นเขาเอินปีกอยู่แต่ว่ากาบไม้เขาให้เอินกาบ เอินสับสนพี่น้องเอ้ย พิษ
หัวพวก
เสียงล้นปุ๊ก <laughs> จีบกันเข้าไปเด้อสินี้แหละล่ะเด้อใส่จีบกันคักๆจีบกันเฮ็ดเขาสิได้ความชุ่มชื่นความฮักแล้วสิได้ออกมา ผู้บ่าวผู้สาวเขามาจีบกัน เขามาชมความธรรมชาติเนาะมองนี้มันวิวงามจ้ะ อุ้ยยายจอยเอ้ย ข่อยละงามเห็ดในกระทา สุดยอดอีหลีเลยข้าวเฮาบ่มาพอมื้อนี้นี่ต่อยยากคักกว่านี้ได้มันแห้ง มันแห้งคัก มือสองมือหนึ่งพี่น้องบ่น่าเชื่อสองมือหลังจาก สองมือหลังจากที่มาเก็บไปมื้อนั้น ที่ว่ามาเก็บกับโอลิเวอร์ สองมืออีหลี สุดยอดความงาม เอาได้ปะ
คนสิเขาตา
เศร้าเมื่อยอัดคอก่อน สุดยอดอีหลีพี่น้อง
คักอีหลีอุ้ย
เลิศเลิศ เฮ็ดงาม นี่โอ้ย <laughs> สุดยอดเลย
บ่ได้พี่น้องต้อง แต่ว่าบ่ได้ก็บ่อยากคัก
เห็นไหม
ก็เป็นโรคจิต
สิเบิดแล้วล่ะเอาเอาเอาใจเอาอีกหน่อยนึง จะหมดแล้ว สิเบิดแล้วล่ะใหญ่ ไปพ่อแม่พี่น้องจ๋า มวนบ่คลิปนี่ สุดยอดความมวนล่ะค่ะ เห็ดหล่นหายกว่าเสียงอัน ดังโปเปโปเปหายกว่าเสียงบักเห็บหล่น <laughs> หายกว่าเสียงบักเห็บตกจ้าพี่น้องโปเปโปเปอยู่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปสิผ่านนี่พ่อแล้วล่ะเอ้ย มันเบิดแล้ว <laughs> สิพ่อตัวมันเบิดแล้ววะติ ไปพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ซองเอ้ยน้องก็สิฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะเบิ่ง อุ้ยขอบคุณเอ้ยสวย เนี่ยถ้าบ่เอ้ยสวยบ่ได้มาน้ำนี่บ่ได้กินเห็ด บ่ได้กิน
สุดยอดเนาะ
สุดยอดเลยพุ่นน่ะพี่น้อง เจ้าเบิ่งเบิ่งความ อันมาหน้าของลาวเบิ่ง
บ่ได้เด้
ตอนนั้นก็อยากคักตอนนี้ก็คักเนาะ
อุ้ยสุดยอดแล้ว
พุ่นน่ะ เนี่ยท่านฝนตกแล้วหาสิงามกว่านี้เนาะแล้วแห้งซื่อๆไม่ได้แก่นะจ๊ะเห็ดแห้งเฉยๆ
แม่ เฮ็ดแห้งซื่อๆ เพราะว่าขาดน้ำเบิ่งเฮ้ย สุดยอดอีหลี
สุดยอด
ของ
งามงามงาม
เออ
ไปพ่อแม่พี่น้องสิพาเมื่อแล้วให้ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นจีบกันเพิ่นสิรำคาญเฮา
ตัวเฮ็ดตัวซื่อ
<laughs> ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM ก็เอนจอยหลายสายเดนมาได้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องสองเงยน้องมื้อนี้พามาม่วนมาห้าห้าสุดยอดพ่อแม่พี่น้องก็สิข้อหักข้อเอียงข้อเอ็นปวดข้อตามละคลิปนี้ขอโทษขออภัยแต่ว่าม่วนสุดยอดจ้ะ
เจ็บธรรมดาโลกมันบ่จำพ่อแม่พี่น้องต้องเจ็บแบกแตกแตกสาดๆมันจังคัก
แมน จ้ะ แมน จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าไปละจ้าอยู่ดีแม่สุภูสุขคนเด้อจ้ะเด้อกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสองเอ๋ยน้องเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ